สวัสดีครับ สวัสดีครูเบนกับแม่คำแก้วนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เดินทางมาที่อาสมอโรคยาเนาะนะครับผมมาตามแนวทางแม่คำแก้วครูเบนเป็นโค้งสุดท้ายโอ้ตอนนี้ก็อาสมนี่ตั้งใจจะสร้างก็คือพัฒนาให้เสร็จก่อนวันที่เจ็ดใช่ไหมครับครูเบน
ก็น่าจะไม่ทันค่ะ
เอาอ๋อไม่ทัน
ไม่ทัน ทำไปเรื่อยๆเราก็อาจจะใช้ได้แค่ช่วงนี้
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าตอนแรกคนจะมาเยอะแล้วก็ได้ข่าว <laughs> ตอนแรกคนจะมาจากจังหวัดเยอะแต่ว่าละแวกนี้น่าจะมาอยู่แต่ว่าไกลๆก็มาแต่อาจจะน้อยเพราะว่าอ่าข่าวอ่ะเขตชายแดนเนาะนะคะก็
ค่ะ
อืม
ข่าวก็ค่อนข้างไกลนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในความปลอดภัยนะคะตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ครูเบนก็เพิ่งไปนะคะที่พระธาตุอ่าพระอ่านนครพนมนะคะไปงานสตนาคารำลึกนะคะแล้วก็ได้ไปงานที่ใหญ่มากเป็นครั้งแรกที่ครูเบนไปงาน นะคะโอ้โหแม่เจ้าเป็นการบวงสรวงองค์ปู่พญานาคคนทั่วประเทศมานะคะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด และนะคะลานพิธีบวงสรวงที่ครูเบนไปและไปร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะใหญ่นะคะหนึ่งในสามนะเลยนะคะพี่น้องแล้วก็มีการอ่ามีการลำนาคเล่นน้ำบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีการจุดธูป
ค่ะ
นะคะคนไปเนี่ยโอ้เยอะไหมแม่คำแก้ว
เยอะ
เออเป็นไงความรู้สึกได้ไปพระธาตุพนมครั้งแรก
อ๋อ
ขนลุกไหม
คนรู้ภูมิใจมากเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
มันดีมากเลย
ครับ
อืม
แม่แม่ไม่เคยไปนะครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
อืม
ครั้งแรกในชีวิตของแม่
ใช่ไหมแม่ โอ้
มันแบบมันอลังการมากไง
ครับ
ค่ะ
กลับมาแล้วฝันดีไหมแม่
มาเลย ก็ ดีอยู่นะ
เป็นยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แม่ก็ตัวเดิมมันแหละ
โอ้ฝันได้ตัวเดิมเลยบ่แม่
ได้ตัวเดิม ใช่
อืมเอาตัวห้าอะไรนะ หนึ่งห้ากับห้าเจ็ดสามใช่ไหมแม่
อุ้ยขนลุก
ใช่
อยากจะบอกว่าหนึ่งห้าเนี่ย
เออ
แล้วก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสามเนี่ย
ค่ะ
เป็นเลขที่จุดธูปได้เนาะคือธูปที่เราไปวันนั้นน่ะคือเราเห็นชัดเจนว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นห้า
แมนมันเข้าหมดเลย
คือคือเลขห้าตัวเดียวเดียวเลยแต่ว่า
ถ้าถ้าเพิ่มอีกนะ
แต่ว่าพิธีกรอ่ะก่อนที่เอ่อธูปมันจะลางอะค่ะพิธีกรเขาเดินไปดูเขาบอกว่าห้าหนึ่ง
อืมมันเข้าของแม่หมดเลยนะ
ใช่แต่บางคนก็ดูเป็นห้าหนึ่งบางคนก็เป็นห้าสามบางคนก็เป็นห้าเจ็ด
เออ
ใช่ค่ะคือแบบมันลางมากอะค่ะเพราะอ่าเลขที่ครูเบนได้มามาเอาโชคมาฝากนะคะครูเบนไปพระธาตุนครพนมนะคะก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสาม
โอ้
อืม
ใช่ค่ะ
ตรงกันเลย
แล้ว
ตรงกันกับแม่คำแก้วเลย
ใช่
อืมไป
แล้วแล้วก็ตรงแล้วก็ตรงกัน
เออเราไปบวงสรวงเนาะ
ใช่แล้วเราไปบวงสรวง
เขาบอกว่าหนึ่งหนึ่งห้าเขาบอกอ่ะ
บอกประกาศไม่เลย
ประกาศใส่ไมค์
โอ้
มัน
ประกาศ
เลย
มันตัวเดียวของแม่เลย
ใส่ไมค์คนเป็นพันๆหมื่นๆบอกตัวเดียวหนึ่ง
โอ้
ถ้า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 แม่ชอบอีกเด้อแม่แม่ชอบสามสามหนึ่งห้า
ห้า
อ๋อ
อื ม
ถ้าถ้านี่แหละที่ได้มาเลยนะ
ครับ
ได้มาอีกเนี่ย
อืม
เขาประกาศทั้งงานเลย
ประกาศทั้งงาน
งานอันนี้มันเข้าเลขแม่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ช่องอะไรรายการไปถ่ายทำกันเยอะเพราะว่าเป็นใหญ่มากๆอืม
ถ้ามีนะมีแบบนี้แหละ
หนึ่งห้าแม่ซื้อลอตเตอรี่หรือยังแม่
หนึ่งห้าแม่แม่ยังไม่ได้
หาได้ไหม อื
อืม
มครับผม
บ่ทันเขาดอกเนาะแม่เนาะ
เออ
แม่น
บ่แม่นประกาศแล้วเขาเบิดแล้วจั่งซี้นะคะ
เอาบัดนี้บัดนี้วันที่นี่แม่นะแม่ว่าอ้าวไปบวงสรวงเมื่อใดตัวเดียวของแม่เลขแม่เนาะ
เออ เออ
ได้ตัวเดียวกัน
ครับ
ที่แรกก็เห็นเป็นเป็นไดเฮ้เพิ่นว่าเห็นเป็นหนึ่งเนาะ
แม่น
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากบอกเพิ่นเลยว่าเป็นหาโอ้เขาแล้ว
อืม
อืม
แล้วแม่คำแก้วไม่ได้มานานมากเลยนะ
ครับ
นะคะมาแล้วก็ให้โชคเลยนะคะฝากไปตำกันเด้อคุณเบนตำแล้วค่ะลอตเตอรี่เรียบร้อย
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เนาะก็คือหยิบก่อนก็ได้ก่อนเนาะ
นะคะ ใช
แต่ว่าบางทีเขาก็เห็นเป็นห้าเจ็ดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
่ ใช่บางคนเขาก็เห็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่า
ห้าเจ็ดห้า
อืม
มันดูมันดูไม่ค่อยชัดแต่พิธีกรเขาประกาศใส่ไมค์เลยว่าหนึ่ง
สาม
เอาโลดหาหาเจ็ดก็เลขล่างไปละ
ห้า อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเวลาอาจารย์ปู่อะค่ะท่านพาไปทำบุญที่ไหนนะคะพาไปทำบุญที่ไหนเนี่ยนะคะมันจะออกเลขห้อง
ผม
อืมค่ะ
วันนี้หนึ่งห้า
เลข หนึ่งห้าอีก
หนึ่งห้าอีกแล้ว
ใช่
แม่น
แต่ว่าเราไปนอนสองโรงแรมไงแต่โรงแรม
อืม
ค่ะ
ล่าสุดที่ไปนอนริมโขงเนี่ยหนึ่งห้าแต่ว่าโรงแรมของเศรษฐีนีอะค่ะจะเป็นสามศูนย์หก
กับสามศูนย์ห้า
อืมอ๋อสามศูนย์หกกับเลขคู่เบนเนาะค่ะเนาะ
ใช่ แมนค่ะ
แม่นมันเข้าเลย
สามศูนย์เก้า
แมนสามศูนย์เก้าสามศูนย์หกผู้เป็นมีเลขบอกซัมนี่พูดแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเทียนเหลืออีกแค่หลักสิบประมาณเก้าสิบเล่มก็เต็มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าล็อกไปเบิดเลย
นะคะ เทียนเนี่ยนะคะจำนวนที่ครูเบนบอกว่าไปซื้อได้พี่น้องเด้อสามศูนย์เก้าเทียนนะคะบูชาเทียนเนี่ยที่จะทำพิธีวันที่เจ็ดตุลาคมมีสามร้อยเก้าเล่มนะคะแล้วก็คนจองมาสองร้อยกว่าเล่มแล้วตอนนี้ก็ยังทันนะคะพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะวันที่เจ็ดตุลาคมจะมีพิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์แล้วก็จะมีวันเป็นวันออกพรรษา
ค่ะ
หมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมาทำพิธีมีโอกาสนะคะให้เราได้นำชื่อนามสกุลมาเลยไปเกิดมาเข้าพิธีนะคะบูชาดวงละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทปัจจัยเนี่ยอาจารย์ปู่นำมาทำอาสมนะคะอันนี้สำหรับคนอยากดวงเฮงดวงปังพิธีนี้น่าจะมีครั้งเดียวนะคะเพราะว่าเราจะทำการบวงสรวงองค์ปู่เมื่อองค์ปู่สำเร็จแล้วก็พาคนเฮงคนปังแล้วก็เมื่อปู่สำเร็จเราก็จะมีการบวงสรวงน่าจะมีแค่ครั้งเดียวนะที่จะมีหมอพราหมณ์เจ็ดร้อยล้านมาเป็นการบวงสรวงองค์ปู่พญานาคแต่ว่าบวงสรวงอ่าบวงสรวงต่างๆนานาก็จะมีไปเรื่อยๆเพราะว่าคนมาฟังเยอะแต่อันนี้เป็นบวงสรวงใหญ่นะให้มีโอกาสได้เอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาเข้าพิธีเพราะวันนั้นจะมีแจกทานบารมีด้วยนะคะและนะคะครูเบนได้เดี๋ยวต้องรบกวนแม่คำแก้วแล้วแหละเอาพระศรีวลีให้สององค์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ครูเบนไปพบกับมหาเศรษฐีค่ะเป็นเป็นบรมครูมหาเศรษฐีก็บอกเลยว่ารวยมากๆนะคะท่านก็เลยมอบพระศิวลีและสาริกาเก็บไว้ให้ดีนะคะครูเบนอยากให้น้องนิวกับน้องนะคะเก็บไปคล้องคอเลยเพราะว่าคนนี้รวยมาก
โอ้
แล้วก็ขลังมาก
ครับ
ค่ะ
รวยระดับหมื่นล้านนะคะ
อ๋อเขาให้เขาให้บูชามาใช่ไหมครับครูเบน
อ่าท่านให้อาจารย์ปู่มาคือครูเบนใช้ศาสตร์โบราณไปช่วยในการปัดเป่าท่านก็เลยบอกว่าคือท่านรวยมากรวยแล้วก็ไม่ให้เปิดคนทั่วไปจะไปเจอ
อืม
ให้ไปแค่สองคนผู้ติดตามครูเบนเข้าไม่ได้สักคน เขาเป็นส่วนตัวมากอาจารย์เป็นอาจารย์เป็นส่วนตัวมาก
อืม
ค่ะ
และก่อนจะกลับท่านก็เลยมอบพระศิวลีมาให้
อื
ทั้ง
ม
คือแบบเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวจะมอบให้น้องนิวแล้วก็น้องให้อยากให้แบบติดตัวไว้เลย
ครับ
ค่ะขอบคุณ
นะคะเพราะคนนี้รวย
อ๋อ
มากๆค่ะ
มากใช่ค่ะ
ครับผมอ๋อนี่ท่านมอบให้
ใช่ค่ะ
แล้ว
มา
ว่ามันเขาเลขไอ้แม่แม่คนจริงลูกแม่ได้
คนที่ลูกบ่
แม่ได้อยู่ว่ะ
บ่
สามสามหนึ่งห้า
บ่
เป็นยังไงแม่
แม่ก็ได้เข้าวังนะแต่ว่าท่านให้อยู่อีกชั่วห้องหนึ่งเนาะ
อืม
อ๋อไม่ได้ไปอยู่ใกล้ท่าน
ไม่ ไม่ไม่ได้อยู่มีแต่ครูเป็นอาจารย์ปู่
ไปทันอยู่
อ๋อ
ก็เลยไป
เป็นไงความรู้สึกได้เข้าวัง
โอ้ย
เป็นเรื่องไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคนลุกสู้เลยบ่แม่
โอ้ย
ใหญ่ไหม
คนลุก ใหญ่
อืม
ไม่เคยเห็นจักเที่ยเห็น
เออ
วันนี้ก็ได้คือยังว่าได้เลขอันสามหนึ่งห้า
ครับ โอ
แล้วแม่ได้
้
มาบ่ได้
ไปอยู่ห้องรับรองเป็นไงได้ไปอยู่ห้องรับ้รองอะไรบ้าง
โอ เลยได้เลขสามหนึ่งห้ามาบ่แม่
แม่น
โอ
ค่ะ
มันมาเข้ากันอีกวันนี้แหม
้ ครับผม
แล้วก็ประตูอ่ะประตูวังเท่ากับตึกห้าชั้นอะ
พอ พอพอจับ นี่ไง
ประตู
เออ
คนคิงลูก
ทางเข้า
ค่ะ
เลย
ครับ
เข้าแท้นอน
ค่ะ
ไปในบ้านยังได้ตัวเก่าอยู่
วังที่เราพูดจะเป็นวังเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านทำให้กับเทวดา
อื ม
โอ้
อืม
เว้าบ่ได้
ตั้งแต่ครูเบนเกิดมาครูเบนไม่เคยเห็นวังเทวดาที่ใหญ่อย่างนี้
เว้าบ่ได้
ประตูนี่แบบ อันนี้ยังอันนี้ยังตะต่ำไปอ่ะประตูใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
โอ้ย
โอ้สูงกว่า
ประตูทางเข้า
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะกำแพงเนี่ยประมาณตึกสามถึงห้าชั้น
เว้าบ่ได้เว้า
ครับ
การ
บ่ได้คนคิงลูก
กะสิ่งก่อสร้างอ่ะสิบชั้น
โอ
อืม้เอาให้แอดมินถือวันที่หนึ่งเลยเด้องวดนี้
เออสาธุสาธุเอา
บ่บ่ถูกอยู่แล้วล่ะแต่มันไปเห็นพอจับมาแล้วขนคิงลุกแรง
อันนี้เป็นพระศิวลี นะคะแล้วก็สาริกาอันนี้เก็บให้ดีนะคะ
อืม
<laughs> ค่ะ
อันนี้ครูเบนได้
ครับ
มันดีอีหลี
รับมากับมือท่าน
อันนี้ไม่ใช่ว่ามีให้ทุกคนใช่ไหมครูเบน
ไม่ไม่ไม่ค่ะแต่ถ้าคนมางาน
โอ
หรือว่าคนได้มาร่วมบุญคนเฉพาะมางานเท่านั้น
้ ครับผม
ค่ะ
มาอาสมเท่านั้นนะคะไม่มีการจัดส่งอันนี้เก็บให้ดีนะคะเป็นพระศิวลีแล้วก็สาริกานะคะให้อ่ะกับมือกับอภิมหาเศรษฐีมาเลยนะคะไม่ต้องแต่ครูเบนบอกชื่อบอกนามไม่ได้นะคะเพราะว่า
อืม
ท่านเก็บเป็นส่วนตัว
อืม
สาธุอ๋อบอกชื่อบอกนามไม่ได้รู้แค่ว่าเป็นของดีเนาะ
นะคะอันนี้ท่านก็ ใช่ค่ะ ใช่
แม่น
อืมเป็นของดีที่
ค่ะกลิ่นหอมแบบสดๆนะคะเป็นสาริกาแล้วก็พระศิวลีจะน่ารักหน่อยนะ
อืม
ทันสมัย
<laughs> อืม
แล้วก็มีสาริกา
อันนี้เสริมโชคลาภนะคะครูเบน
ใช่ค่ะ
แม่น
เออครับ
นะคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่นี้นี่อยู่ที่ที่อาสมเนี่ยจะเน้นเรื่องกับโชคลาภ แล้วก็ความเฮงความปังเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็
นะครับเป็นหลักเลยนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องนะคะ
อืม ก็คือว่าใครมางานเนี่ยได้ใช่ไหมครูเบน
ได้หมด ได้หมดค่ะ
โอ้เอานะครับท่านผู้ชมจับ
ค่ะไม่มีไม่เยอะใช่ไหมคะครูเบน
ใช่มีไม่เยอะเฉพาะคนมางานเท่านั้นก็เห็นความอัศจรรย์แน่นอนค่ะเพราะว่าเราได้กลับมากับอภิมหาเศรษฐีแต่บอกชื่อบอกนามไม่ได้นะคะพี่น้อง
อืม ครับ ครับผม ครับก็จับ
นะคะ
จี พี เอส มาได้เลยนะครับผมอาสมโรคยานะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมไม่ไกลเนาะ
ค่ะ อืม ไม่ไกลค่ะไม่ไกลครูเบนก็เน้นย้ำนะคะที่ครูเบนเน้นย้ำเลขเลขของจำนวนเทียนสาม
อืม
ค่ะ
ศูนย์เก้าเลขห้องนะคะที่อาจารย์ปูไว้พักสามศูนย์ สามศูนย์หกนะคะแล้วก็เลขที่เอามาฝากพี่น้องป้องปายก็คือหนึ่งห้า
ครับ
ใช่ค่ะที่ถ้าสามตัวก็หนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้านะแม่นะ
ครับก็คือในคลิปนี้จะมีทั้ง
อืม
สามหนึ่งห้า
ของครูเบนแล้วก็ของแม่คำแก้วด้วย
ใช่ ค่ะ
แล้วแม่คำแก้วชอบตัวไหนสุดระหว่างที่ปู่ปู่มากระซิบบอกกับตัวล่าสุดเนี่ยครับแม่คำแก้ว
หนึ่งห้ากับเจ็ดห้า
ชอบหนึ่งห้ากับเจ็ดห้าบ่แม่อืมครับผม
แม่น ห้าเจ็ด
ของ ครับของครูเบนเราได้เน้นหรือยังเนาะยังไม่ได้เน้นหรือเปล่า
เลขสามตัวก็สามหนึ่งห้า
ครูเบนยังไม่ได้เน้น
เออ
ค่ะถ้าครูเบนจะเน้นย้ำให้ก็ถ้าเป็นเลขลัคกี้ค่ะถ้าเลขลัคกี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าสี่แปดหกกับแปดหกหนึ่งใช่ค่ะ
แปดหกกับแปดหกหนึ่งนะคะ
จ้ะแล้วก็สามศูนย์เก้าถ้าจะเน้นๆใช่
ครับ
ก็จะมีแค่นั้น
ก็คือ คนที่อยู่อาสมโรคยานี่ส่วนใหญ่ก็จะถูกรางวัลส่วนใหญ่จะเป็นรางวัลลอตเตอรี่
ค่ะใช่
เลขหน้าเลขท้ายรางวัลที่สามที่สี่อย่างนี้เนาะครับ
ใช่ ค่ะปังไม่หยุดปังไม่รู้จะปังยังไงแล้ว <laughs> นะคะก็แชร์ความปังให้พี่น้องมอบความปังให้กับพี่น้องแล้วก็บอกพี่น้องเสมอว่าเออเคล็ดลับแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะถ้ามีโอกาสได้ก็ได้มากราบไหว้ขอพรปู่อนันตนาคราชนะคะนครเศรษฐีอาสมโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะให้มานั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็วันที่เจ็ดเป็นวันสำคัญมากๆเป็นวันที่เราจะเสริมดวงเสริมเฮงเสริมมงคลถ้ามีโอกาสก็เข้าร่วมงานถ้าจองเทียนทันนะก็จะเป็นบุญของเราอย่างมากแต่ถ้าจองไม่ทันนะคะก็มาร่วมงานได้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะเทียนก็ใกล้จะเต็มแล้ว
ครับผม ครับ
ปิดก็คือวันที่ห้าที่หกก็ถ้าถ้าเต็มก็คือต้องปิดเลยเพราะเทียนมีจำนวนจำกัดนะคะเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้เหมาะสำหรับการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาห้างร้านต่างๆนานาหรือว่าดวงชะตาของเราเองนะคะก็รีบติดต่อ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
มาได้ที่ท้ายคลิปตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ
ครับผมแล้วประมาณหลักสิบเนาะ
ค่ะ
อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณเบนกับแม่คำแก้วมากๆนะครับขอบคุณ
ค่ะสาธ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ุสาธุค่ะ
ะ
นะครับยังไงก็แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของแม่คำแก้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเดี๋ยวให้ดูแนวทางของครูเบนกันเลยนะครับอันนี้เป็นของครูเบนนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ